ซื้อภาคเสริม The Sims ผ่าน อี เอ App พร้อมใช้โค้ด MHEEMEE วันนี้เป็นการสนับสนุนช่องของเราโดยตรงจาก อี เอ อีกด้วย ขอบคุณทุกคนที่ใช้โค้ด MHEEMEE จ้า ก่อนที่เราจะไปเริ่ม episode ที่ สี่ แบบจริงจัง ขอหมี่มีขายของบนโต๊ะขายของอันนี้ออกให้หมดก่อนนะคะ ขายของจนเหลือชิ้นเดียวบนโต๊ะนะคะ หมดเวลาพอดีเลย ตอนนี้เรามีเงินถึง หนึ่งแสนแล้วนะ ต้นคริสตัลเราก็โตแบบปุ๊บปิ๊บปุ๊บปิ๊บแล้ว แต่เราไม่สามารถเก็บเขาได้ค่ะ เพราะบอกว่าหมี่มีเนี่ยกลัวเกินกว่าจะเก็บไหว เพราะว่าใน episode ที่แล้วเนี่ยเราให้คุณหมี่มีเขาไปกินผลเค้กจากต้น cow plant ใช่ไหมคะ เพื่อที่จะเปลี่ยนเขากลับมาเป็นซิมปกติ และนี่คือร่าง mermaid ของคุณปากาอูฮาค่ะ เป็น mermaid ที่เรานำเข้ามาใน episode ที่แล้ว ไม่ใช่ mermaid สิคะ ต้องเรียกเขาว่า merman ดีใจที่ได้เห็นร่างเงือกของเขามากๆเลย เพราะเราจะได้นำมาสร้างเป็นบ้านให้เขา บ้านของคุณปากาเนี่ยก็อยากจะเหมือนสร้างออกมาจากหินอะไรอย่างเงี้ย ก็จะใช้วอลเปเปอร์ลายหินตัวนี้จาก Island Living ประตูเราจะใช้เป็นไม้สีส้มๆแบบนี้ พื้นด้านในบ้านนะคะ เราจะใช้เป็นพื้นหินตัวนี้จากของ Island Living เหมือนกันนะ ใช้เป็นสีน้ำเงินน้ำเงิน อุ้ยคุณผู้ชมดูเตียงตัวนี้สิจาก Island Living สีเดียวกับหางเขาเลยค่ะ เหมาะมากที่จะเป็นเตียงของคุณปากา เตียงเนี่ยเราจะเอาหัวเตียงฝังเข้าไปในหินแบบนี้เลยนะคะ เหมือนเขานอนอยู่ในหินค่ะ ส่วนหินก้อนนี้ด้านล่างอาจจะต้องค่อยๆ ขยับออกมานิดนึง วอลเปเปอร์ด้านในด้านนอกเราคิดว่าเราจะใช้ตัวเดียวกันไปเลยนะ เหมือนเขาพรางตัวดี ประตูสีส้มเข้าห้องน้ำเคาน์เตอร์สีส้มๆ ตู้เย็นเราจะใช้สีส้มตัวนี้นะคะ จากของ Growing Together เตาทำกับข้าวก็ใช้สีส้มจาก Growing Together เหมือนกัน ภาคเสริม Island Living เนี่ยเขาจะมี shelf ตัวนี้ค่ะ เป็น shelf ที่เหมือนไม่ได้ตั้งใจประกอบขึ้นมา มันก็จะมีความซับซ้อนของความสูงนิดหน่อย ส่วนเคาน์เตอร์ตรงนี้เราว่าเราจะทุบออกดีกว่า แล้วก็เปลี่ยนเป็นอ่างล้างมือแบบนี้แทน บริเวณที่เข้าไปห้องนอนเนี่ยมีมีจะตีผนังปิดแบบนี้ เติมวอลเปเปอร์ แล้วก็จะติดประตูเป็นประตูระแนงตัวนี้ค่ะ ด้านในห้องนอนเราจะใช้ผ้าม่านสีน้ำเงินตัวนี้แบบสอง tiles เลยนะ ปิดบังไว้ หัวเตียงก็มีตู้เสื้อผ้าที่ฝังเข้าไปในหินแบบนี้เลย ปลายเตียงตรงนี้เราจะเอาชั้นหนังสือของ base game มาแปะไว้พรางตานะคะ ใต้ shelf ก็จะเป็นโหลเป็นไหจากภาคเสริม Island Living เนี่ยแหละ ผนังโล่งๆฝั่งด้านหน้าห้องนอนหน้าห้องน้ำก็แปะตัวตกแต่งผนังไป เติมถาดดอกไม้ที่มีเทียน ด้านในห้องนอนเนี่ยเราจะหยิบน้ำตกตัวนี้นะคะ จากของ City Living ต้องวางไปก่อนหนึ่งทีนะ มันจะได้เห็นลายน้ำจับเข้าอีกหนึ่งทีแล้วก็ย่อ หลังจากนั้นเราจะค่อยๆเอามาเรียงไว้ตรงบริเวณเตียงตรงนี้ พอเราเรียงไปจนเต็มที่แบบนี้แล้วลองเข้าไปดูใน gameplay นะคะ มันก็จะเป็นเหมือนหินที่มีน้ำไหลออกมา ขั้นตอนต่อไปก็คือการเก็บขอบค่ะทุกคนของ Jungle Adventure เนี่ยเขาจะมีตัวแปะผนังตัวนี้อยู่ เราอาจจะเอามาย่อให้มันเยอะๆแบบนี้ แล้วก็เอามากินกับน้ำตกไว้ ทางน้ำมันจะได้เหมือนมีที่มาแล้วก็ที่ไป ตกแต่งด้านในบ้านด้านในห้องน้ำห้องนอนเอาของตกแต่งมาแปะ ด้านในห้องน้ำเนี่ยเราก็ทำเหมือนกันเลยแต่น้ำตกที่เราใช้เนี่ยเราใช้จากของ Spa Day นะคะ แต่พอหมุนออกมาด้านนอกมันจะเห็นอยู่ค่ะว่าเราเอาน้ำตก Spa Day ตัวนี้มาย่อลง เก็บงานด้วยหินจาก debug ของแวมไพร์ให้เรียบร้อย เราไม่มายกับการที่หินมันเหลือบเข้ามาในห้องเลยนะคะ ดีซะอีกเป็น detail wallpaper มาเติมเอฟเฟกต์กันค่ะ เลือกตัวนี้เลยนะคะ The Bubble Crack พอเราวางไปแล้วเนี่ยเขาจะมี bubble ออกมาจากไอ้จุ่มๆอันนี้ค่ะทุกคน ซึ่งมันดีนะ มันเนียนไปกับรอยพื้นหรือว่าเราจะซ่อนไว้ตามขาโต๊ะพวกนี้ก็ได้ค่ะ ในห้องน้ำก็จะต้องซ่อนไว้ตามจุดต่างๆด้วยนะคะ และพอเราเข้ามาใน gameplay อุ้ยบ้าน mermaid มันก็จะดูแบบอับชื้นนะทุกคน <laughs> มีเหมือนแบบว่ามีน้ำอยู่ในนี้จริงๆอ่ะเหมือนเขานอนในน้ำอ่ะปากาเธอลองมา relax ที่เตียงสิว่าทำได้ป่ะฉันก็สร้างเต็มมือเลยเต็มพิกัดเลย สร้างแบบไม่คิดอะไรเลยว่าเขาจะใช้การได้ไหม โอเค ปากาขึ้นมานอนได้นะ เปลี่ยนชุดก็ได้ค่ะ เข้าห้องน้ำได้ ล้างมือได้ และอาบน้ำได้เยี่ยมยอดคืออยากจะทำให้เป็น mermaid cave แบบว่าดู cozy โคใจอะไรอย่างเงี้ยเอามาแปะไว้เลยนะคะ ห่อไว้แล้วอาจจะต้องทุบไฟเพดานทิ้งไม่งั้นสว่างเกินในบ้านไม่ยากเท่าหน้าบ้านนะเพราะหน้าบ้านตรงเนี้ยเป็น balcony ที่ mermaid กับเอเลียนจะมาเจอกัน และมันอยู่ในบ้านสุดแสนจะประแหลดประแล่ของเรา หินนรกเป็นไง เอ้ย ได้อยู่ปะและเราก็อาจจะแบ่งพื้นของเอเลียนนะคะ ให้เป็นพื้นตัวนี้จาก Decor to the Max เติมความประหลาดที่สุดเข้าไปให้ได้ และบ้านของ mermaid กับเอเลียนก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเลยนะคะ ทั้ง exterior ด้วย แล้วเอาพื้นของ Modern Lux Kit เนี่ย มาตีเป็นลายหมากรุกแบบนี้ผสมกับพื้นของ Spa Day ตาม shelf ของเอเลียนเนี่ยเราก็เอาของแปะผนังจาก Get to Work มาแปะไว้ไม่ว่าจะเป็นท่อหรือว่าเป็นอะไรให้ดูเหมือนแบบว่ากำลังทำชั้นบรรยากาศให้เขาอยู่ประมาณนั้น ส่วนหลังคาที่มองทะลุปรุโปร่งลงไปจนถึงด้านล่างสุดเนี่ย เราก็เอา Crystal Clear จาก Island Living มาแปะค่ะ ปูพื้นออกมาหน้าตาประมาณนี้เติมเสาจาก Love Struck ไปที่ shelf ของนักเวทนะคะ ด้านหลังเราก็จะปูพื้นยาวเข้าไปเลยเติมต้นไม้ตกแต่งเชิงเทียนอะไรนิดหน่อย จัดระเบียบพื้นที่โดยโยกแพชชี่แล้วก็เจ้าต้นวัวเนี่ยไปให้ดี ได้เวลาเปิดโพยกันแล้วค่ะสำหรับซิมต่างเผ่าพันธุ์ใน episode ที่ สี่ นี้ เราอยากจะนำแวมไพร์เข้าครัวเรือนของเรา และการมาเยือนของ เอ็น พี ซี พิเศษใน episode นี้อยากจะเก็บ สี่ ตัวด้วยกัน อยากได้ Temperance บน Hilda Gidry แล้วก็ Tragic Clown แปลว่าใน gameplay ของเราเนี่ย Lot Residential Type ของเราจะต้องเปลี่ยนให้เป็น Haunted House Residential พอเราเปลี่ยนปุ๊บ มันก็จะมีรูปเฟืองข้างๆ ตรงนี้โผล่ขึ้นมา พอกดเข้าไปดูก็จะรู้ได้ว่า พื้นที่ของเราตอนนี้ก็จะมีโอกาสที่ได้เจอ Giddy ได้เจอ specter ตัวน้อยๆต่างๆ เจอสมบัติมากมาย มีกิจกรรมเรื่องลี้ลับเหนือธรรมชาติ เป็นล็อกที่ถูกต้องสาปไว้ แล้วก็บ้านเนี่ยมันจะมีชีวิตขึ้นมา เข้มแข็งไว้ล่ะ และถ้าเราอยู่ในประเภทพื้นที่ Haunted House เราสามารถเข้าไปทำงานเกี่ยวกับนักปราบผีได้ด้วย และข้อสุดท้ายค่ะ question mark เยอะๆแบบเนี้ยเขาจะมีเขียนคำอธิบายว่าเธอกำลังมาหาคุณ ซึ่งเธอคนนั้นคือ Temperance แน่นอน มาค่ะคุณหมีมีมาฝึก skill medium กันหน่อย อันนี้คืออะไรคะเนี่ย Sense Spiritual Volatility เออสัมผัสว่าล็อตของเราเนี่ยมันเฮี้ยนขนาดไหน มันเบอร์ไหนคะคุณหมีเฮี้ยนขนาดเก้าอี้ลอยขึ้นมาได้เลยเหรอคะเนี่ย เจลีนเธอเดินมาพอดีเลยอ่ะ เธอมาเก็บพวกแร่ให้ฉันหน่อยสิ แล้วเธอก็ดูแลสวนแทนฉันทีนะ ทางด้านหมีมีตรวจสอบพบว่าภูตผีและเราสามารถอยู่กันแบบคู่ขนานกันได้ ภูตผีจะเป็นมิตรแต่กิจกรรมเหนือธรรมชาติเนี่ยจะลดลง แปลว่า skill เราจะเพิ่มช้าลงเหรอ Perform Ceremony หัวข้อนี้คือ จะทำให้บ้านนี้ดูหลอนน้อยลง แต่ระวังไว้ล่ะ พิธีกรรมนี้จะทำให้ energy ของซิมลดลง ถ้าพิธีกรรมสำเร็จซิมของเราก็จะกลัวกุ๊กกูน้อยลง หรือเราจะคุยกับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วก็ได้นะคะ บางทีเราอาจจะได้ความรู้หรือว่าความเข้าใจโลกมากยิ่งขึ้นอาหมีมีทำค่ะ skill เราจะได้เติมเต็มนะคะทำชีวิตของเธอให้มีค่า อย่านั่งอยู่แต่ในบ้าน และเล่นเกม Life Simulator ทั้งวันทั้งคืนเหมือนฉัน เดี๋ยวนะ <laughs> เหมือนโดนด่ายังไงไม่รู้ จริง ๆ skill medium เนี่ย เราก็เรียกโบรนฮิลดาได้แล้วเนาะ งั้นเรามาจ้องมอง Tragic Clown ตัวนี้กันดีกว่า มองไปเรื่อยๆ มองให้ลึกถึงไปในแก่นแห่งความเศร้า และพอซิมเราดูภาพเนี้ยเขาก็จะร้องไห้ออกมาค่ะ เพราะว่าเป็นตัวตลกแห่งความเศร้าสร้อยนั่นเอง รูปนี้ทำให้หมีมีรู้สึกเศร้าใจมากๆ ตำนานกล่าวไว้ว่า ถ้าเธอมองมันมากพอ ตัวตลกในภาพอาจจะออกมามีชีวิตก็ได้นะ เอาเดี๋ยวก่อน ยังไม่ทันจ้องอีกทีเลย เจอตัวตลกเฉยแป๊บนึงนะทำความรู้จักกับตัวตลกก่อน แตะมือนะปาก้า แกไปยื้อตัวตลกให้อยู่ในล็อตของเราส่วนหมีมีมา summon โบนฮิลดาให้ออกมาค่ะ โอ้โห มุมบ้านเรานี่คือแบบอย่างดีอะทุกคน ปาก้า try to cheer up เออ ปาก้าก็คือสุดจะ confident ตัวตลกก็สุดแสนจะเศร้าเลย คุยกับเขาไปยื้อไว้หมีมีทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเหรอ แล้วโบนฮิลดาเขาจะมาจากไหนอะคะ อ๋อ ออกมาจากโต๊ะตรงนี้เลยค่ะ เอ็น พี ซี พิเศษ สอง ตัวนี้ก็คือเก็บง่ายมากเลยนะทุกคน ผ่านไปอีกหนึ่ง เออหมีมีกับ Tragic Clown ก็คือแกล้งกันเข้าไป การที่เราจะนำแวมไพร์เข้าครัวเรือนได้เนี่ยกติกามีอยู่ว่าเราจะต้องขึ้นไปสู่ระดับสูงสุดใน skill Vampire Lore และเราจะต้องเป็นเพื่อนกับลุงแฟลตด้วยค่ะ ยกพวกมาบุกบ้านลุงเอามาทั้งครัวเรือนเราเลยนะคะ ลุงแฟลตสวัสดีค่ะ Enchanting Introduction เลยไหมเผื่อเขาจะตกหลุมรักหมีมีว้ายตายแล้ว ลุงมีค่าหัวใจขึ้นกับหมีมีด้วยเหรอคะเนี่ยลุงยังโสดอยู่ไหมคะ เราเคยได้ยินต่างชาติเขาคุยกันเรื่องนี้มานานมากแล้วว่าถ้าเราเล่นออร์แกน และให้ลุงแฟลตเนี่ยเขามา mentor หรือว่าเขามาสอนเราค่าความสัมพันธ์จะขึ้นเร็วขึ้น ขอทดลองหน่อยนะคะ ว่ามันจะขึ้นเร็วแค่ไหน ทุกคนดูหลอดเขียวสิ มันบวกรัวๆเลยอะอยู่ดีๆลุงแฟลตก็ค่าความสัมพันธ์จำขึ้นมาแบบนี้ โห เรื่องจริงของแท้ไม่หลอกดาวไม่แอะแอะเรียนจน skill pipe organ ขึ้นมาที่เลเวลห้านะคะ แต่ค่าความสัมพันธ์ก็ยังไม่เต็มหลอดเลยแหมดูสองคนนี้สิคะมานั่งจักกะจีกันเล่น อยู่ดีๆก็มานั่งมองตากันอะไรกันครับเนี่ยมาจีบกันเองเหรอ แล้วเขาก็ชอบเราด้วยนะประเด็นนะ <laughs> เหลือจะเชื่อ เราจูบแรกกับลุงแฟลตได้แล้วเหรอ ลองดูได้ปะ <laughs> เพราะชีวิตคือความท้าทาย ลองทุกอย่าง และค่าความรักคือน้อยมากอ่ะ เขาจะยอมจูบเราปะอุ้ยตื่นเต้นเอายอมเฉย เออ เกิดความสนใจในตัวกันแล้วหมี่หมีไปจูบเขาอีกทำไม <laughs> คุณผู้ชมลองดูคนที่หมี่มีซิมเขาดึงดูดแต่ละคนสิคะ ไม่ว่าจะเป็น Father Winter ไม่ว่าจะเป็นลุงแฟลตหรือว่าจะเป็น Grim Reaper เป็นไง สุดยอดเลยปะส่วนคนที่ไม่ชอบหน้านั้นทั้งเมือง สอน pipe organ เหรอ มันจะสู้การมาวู้ฮู้ในโรงได้ ค่าความสัมพันธ์มันจะขึ้นรัวกว่านะคะ หลอดเขียวเต็มเปี่ยม max ขนาดนี้แล้วค่ะ เราน่าจะเป็นเพื่อนกับแวลดได้อย่างดีเลย เราให้ซิมเรากลับบ้านมานะคะ กดที่กองหนังสือสักกองเนาะ แล้วก็ purchase vampire tomes เราจะซื้อเล่มหนึ่งมาอ่านก่อนเลยค่ะ อันนี้เป็นวิธีที่จะทำให้ซิมของเรามี skill vampire lore นั่นเอง พี่คาเล็บโทรมา อยากจะมา hang out ที่บ้านได้สิจ้าพี่ มีใครว่างๆไหมคะเนี่ย คุณปาก้ามากินเค้กจากต้นวัวหน่อยจ้า เดี๋ยวต้นวัวเราตุยเย่มีมีเดินมาคุยกับอะไรอะ specter หรอ อุ๊ย เป็นตุ่มแบบนี้เลยเหรอคะ specter คุณมี attempt to communication กำลังจะพยายามติดต่อกับสิ่งเหนือธรรมชาติอยู่นะคะ อุ๊ย น้องออกมาแล้วค่ะ น้องเป็นผีสีเขียวซึ่งน่าจะใจดีพอสมควรเลย เอ้า มามาไปไป episode นี้คือไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น อยู่แต่บ้านแล้วก็อ่านหนังสือไป และซิมที่ให้อ่านหนังสือและยากที่สุด ก็คือหมี่มีคุณผู้ชมดูดิ เดี๋ยวก็มีคนมาคุย เดี๋ยวก็เหม็น เดี๋ยวก็เล่นหนังสืออะไรของเขาก็ไม่รู้ พี่คาเล็บมานั่งดูแล้วอ่านหนังสือแบบนี้ <laughs> มันก็แอบหวั่นไหววะพี่คาเล็บ <laughs> อะไรขนาดนั้นนะพี่ ปาก้าเธอจ่ายบิลที่บ้านเราหน่อยสิ เจ็ดพันสี่สิบหก เหรียญ แล้วก็ได้โปรดอย่าชวนคุณหมีมีคุย skill vampire lore เราขึ้นไปถึงไหนแล้วคะเนี่ย เลเวลสามค่อยๆเป็น ค่อยๆไป และไอ้ skill เนี้ยมันไม่ได้สุดที่ สิบ นะทุกคน มันสุดที่ สิบห้า ตอนนี้หมีมีเรียนรู้ที่จะถักเปียกระเทียมนะคะ เพื่อที่จะเอามาไล่แวมไพร์ออกไป และหมีมีก็ได้รู้ว่าแวมไพร์บางตัวเนี่ยก็สามารถแปลงร่างเป็นร่างของค้างคาวได้ ตอนนี้ skill vampire lore เราเดินทางมาถึงเลเวลหกซึ่งเราไม่สามารถไปต่อได้แล้วค่ะ เราอาจจะต้องเอาหนังสือเล่มนี้ไปเก็บและซื้อเล่มใหม่มาเลยกับเล่มที่สอง ยินดีต้อนรับความแปรผันของโชคชะตาทำให้เธอต้องมาอยู่ในบ้านผีสิงนี่สินะ บางทีอาจจะเป็นฝีมือของจอมวายร้ายที่คอยควบคุมการกระทำของเราอยู่ทุกอย่าง แต่บางทีเราก็อาจจะได้อะไรดีๆจากโอกาสนี้ มีเหตุผลดีๆมากมายเลยที่ทำให้เธอได้อยู่ที่นี่ เราจะตอบว่าฉันสามารถรับมือได้ หรือเราจะถามว่าทำไมฉันจะต้องมาอยู่ที่นี่นะ แล้วเราควรตอบอะไรวะทุกคนจำไม่ได้ด้วยดิ เคยดูมานานมากแล้วว่าที่ต่างชาติเล่น งั้นเราจะถามเข้าไปแล้วกันว่าทำไมฉันถึงมาอยู่ที่นี่นะ เหมือนว่าเราจะไม่สบายใจนะ เทพเจ้าที่โหดร้ายอาจจะส่งเรามาที่นี่ ถ้าจะโทษใครก็โทษพวกเขาเถอะ ฉันตอบผิดหรือเปล่า ฉันก็ไม่มั่นใจ ไม่เป็นไร อ่านหนังสือต่อ ทุกคนคะ อันนี้เราไม่ทราบจริง ๆ ว่าทำไมคุณมีเขาถึงอ่านหนังสือได้เร็วขนาดนี้ ดู skill การอ่านของเขาสิ ultra speed นี่คือเร็วเหมือนอยู่ใน tiny home เลยนะ ดาเรลอยากจะ paranoid ได้เธอกลัวผีไปเลย คือปกติถ้าเลเวลเจ็ดอะ ultra speed มันจะไม่เร็วขนาดนี้นะ แต่อันนี้ไม่เข้าใจว่าทำไมเร็วปรีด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 ขนาดเนี้ยเลเวลแปดเราเรียนรู้แล้วนะคะว่ามีพืชใหม่ๆด้วยที่จะสามารถทำมาเป็น plasma fruit ได้ เอาปากกาแกจะเอาหนังสือฉันไปไหน ฉันอ่านอยู่ ก็รู้นะว่าอยากจะช่วยเก็บ แต่แกวางก่อนได้ปะ servo เป็นอะไรอะเอามาพังข้างนอก เรียนเชิญคุณมีเลยค่ะ มาซ่อม servo อีกแล้วกิจวัตรประจำทุก อี พี เลยตั้งแต่มีเขาเนี่ย คุณมีคะช่วยอ่านหนังสือต่อด้วยนะคะ เล่มสองเนี่ย รีบๆอ่านเลยอ่าเล่มสองเราเรียนรู้หมดแล้วเขาก็เลยอ่านไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจลิน <laughs> เจลินไปกินเค้กต้นวัวอีกแล้วคุณมีมาซื้อเล่มสามมาเออเจลินแกขยันกินเค้กต้นวัวมากเลยอะแล้วแกก็ช่วยไปมิวเขาออกมาด้วยนะ ส่วนหมีมีเอาไปอ่านที่ไหนคะ เอามาอ่านในห้องของตัวเองคงอยากหาความสงบเพราะบ้านนี้ไม่เคยสงบเลยปาก้านายว่างมากใช่ปะนายมาช่วยเก็บผลผลิตหน่อยสิคริสตัลก็มีผลหมากรากไม้ก็เยอะ อยากจับเวลามากเลยอะในเกมตอนนี้กำลังจะหกโมงอะตีไปหกโมงก็ละกัน แล้วก็ skill vampire lore ของหมีมีเนี่ย สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์เราขึ้นมาเลเวลสิบเอ็ดตอนหกโมงสี่สิบหกนาทีนะคะ เรานั่งอ่าน vampire lore ต่อเลเวลสิบเอ็ดเพิ่งเริ่มเลย ตอนเนี้ยเจ็ดโมงหกนาที และเราเลเวลสิบสองตอนแปดโมงครึ่งเร็วมากเลยนะ ไม่ใช่เร็วธรรมดาเร็วมาก vampire lore ขึ้นมาเลเวลสิบสามแล้วค่ะ ตอนสิบโมงครึ่ง แต่ทีเนี้ยเราเจอเจ้า specter ตัวนี้ค่ะทุกคน เราสามารถ present offering ได้นะ ในตัวเรามีอะไรอะคะ เอ๊ะเราก็ไม่มั่นใจนะว่ามันมีของ craft อะไรอยู่ในตัวเรา งั้นเราลอง present offering ให้เจ้าน้อง specter พวกนี้ดีไหม เจลินไปเล่นกับต้นวัวอีกแล้ว <laughs> กลัวไปให้ต้นวัวกินอีกอะหนูชอบไหมอ่าเรามีกะเดี๋ยวนะ ถ้วยกาว่าที่เราเอาแต่งห้องคุณป่ากาหมีมีมันเอามาให้ specter แล้ว specter ให้ soul scrap จิตวิญญาณบางตัวอาจจะทิ้งเศษซากชิ้นส่วนของวิญญาณไว้ มันก็คือเศษซากของวิญญาณนั่นไงล่ะ มันได้โอบอุ้มจิตวิญญาณเร้นลับไว้ เหมือนกับพวก rune พิเศษต่างๆเลย และวิญญาณเนี่ยก็เป็นอาหารอันโอชาที่แสนอร่อย มาลองกินเศษวิญญาณดูไหมฮะเพื่ออยากจะรู้สึกสดชื่นขึ้น หรืออาจจะอยากแค่เล่าเรื่องแปลกๆ ให้เพื่อนๆฟังในสักวัน กินได้บ่จริงปะเนี่ย absorb soul scrap <laughs> กินดิ ขายได้ด้วยนะห้าร้อยเลยนะ แต่เราเลือกที่จะอะไร กินจิตวิญญาณเข้าไปสิคะ กินเข้าไปแล้วยังไงต่ออ่ะ คุณมีเอ้าเออไม่ได้รู้สึกอะไรเลย แค่รู้สึกว่าเบื่อมากเรื่องข้อมูลของแวมไพร์ <laughs> เดี๋ยวนะ ปาก้าแกก็อ่านเรื่องข้อมูลของแวมไพร์อยู่หรอ เราก็เข้าใจนะ ว่าแกเบื่อ เบื่อมากๆ เบื่อจนขำอะไรก็ไม่รู้กับหนังสือแวมไพร์อ่ะ แต่หมี่มีช่วยอ่านและให้เลเวลมันสูงสุดสักทีเถอะ ตอนนี้เราเรียนรู้อะไรจากเล่มที่สามไม่ได้แล้ว เราจะต้องมาซื้อหนังสือแวมไพร์เล่ม Ultimate แล้วค่ะ <laughs> คุณผู้ชมดูหน้าดิ เบื่อจริง ๆ เบื่อจัดๆว้าย max skill แล้วค่ะ เรา max skill จริงปะเนี่ยเลเวลสิบห้าแล้ว อ่านมาวันกว่าๆเท่านั้นเลยได้เลเวลสิบห้าแล้วคุณผู้ชมดูนะ ว่าพี่คาเล็บแกมาบ้านเราอีกแล้วค่ะ เราคิดว่าเราอาจจะต้องชวนพี่คาเล็บเข้าบ้านแล้วแหละ เพราะว่าลิลิตไม่มาหาเราเลยอะแล้วคาเล็บเหมือนแบบอยากอยู่บ้านนี้มากอะตั้งแต่ episode แรกจนถึง episode นี้มาทุก episode เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำอะไรกันอะไม่มีให้ไปคุยกับพี่คาเล็บเกิดความสนใจในตัวตน เฮ้ย แล้วทำไมค่าความรักขึ้นมาขนาดเนี้ย ซึ่งอันนี้ไม่รู้นะคะ <laughs> ไม่รู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้น งงไปหมดแล้ว แพชชี่ก็ออกมาขอยืมตังค์พี่คาเล็บได้ปะ พี่คาเล็บอย่าฟอดิ อุ้ยพี่คาเล็บให้เงินเราสองพันด้วยอะแล้วจุบแรกของเราจะเป็นไปได้ไหมจ๊ะ พี่คาเล็บแหมยอมให้ง่าย ๆเลยนะ มาเฝ้าเราอ่านหนังสือทั้ง episode เลย เฮ้ยทำไมคะ เดี๋ยวพี่คาเล็บเดี๋ยวก่อน ยังกับซีรีส์แป๊บนึงเดี๋ยวปะกดคำสั่งไม่ทันขอเป็นแฟนอยู่ไหนวะหาไม่เจอเลยเว้ย affection หรือเปล่า ไม่ใช่ อ๋อ ต้องอยู่ใน relationship พี่คาเล็บ เออจะอยู่ดีๆจะจับผู้หญิงสวยๆ อย่างเราไปจูจุบไม่ได้นะ มีมี่แกจะไปไหนเนี่ย แกมาคุยกับพี่คาเล็บก่อน เป็นแฟนกันไหมคะพี่คาเล็บ ดีไหมคะ ดีใช่ไหมจ๊ะ เย้ ได้เป็นแฟนแล้วค่ะ โอ้ยอยากแต่งงานจังเลยอะทุกคนทำไมเราอยากแต่งงานกับผู้ชายคนนี้นักนะ episode นี้ทุกอย่างก็เป็นไปได้สวย ที่ผ่านมาเราก็ชวนเข้าครัวเรือนแบบธรรมดาธรรมดามาเยอะอะเนาะ งั้นสำหรับพี่คาเล็บก็จะพิเศษหน่อยดีไหม มีซุ้มแต่งงาน และเรามาแต่งงานกันเถอะจ้ะพี่คาเล็บพี่อยู่ไหนจ๊ะเนี่ย เอ้าหายไปไหนแล้ววะ เรารู้จักกันมาสี่ episode แล้วนะ พี่คาเล็บจะรับแหวนนี้ และแต่งงานมาอยู่ในครัวเรือนเดียวกับหมี่มีไหมจ๊ะ รับเหรอจ๊ะ โอ้ยน่ารักจังเลย ความรักของเราดั่งดอกไม้ผลิบาน ปากา แกจะเดินไปไหน แกมานั่งเดี๋ยวนี้เลยนะ ดาเรลมาร่วมงานแต่งงานของเรา เจลีนอย่ามาแย่งซีน นั่งลง นั่งลง ไม่ต้องมาเดินดูซุ้มทางนั้น นั่งลงเซอร์โว ช่วยเป็นสักขีพยาน ช่วยเป็นสักขีพยานให้หน่อยได้บอไม่มีใครสนใจเลยแม่ คนแต่งงานอยู่ สนใจหน่อย ฮัลโหล มาค่ะทุกคน <laughs> เจลิน แกออกไปจากซีนสิ มาค่ะทุกคน เรามาดูฉากที่พี่คาเล็บจะเข้าครัวเรือนเรา ผ่านทางความรักทางสายตา มาค่ะพี่คาเล็บไม่ต้องเอาเงินมาสักแดงนะจ๊ะ มาอยู่บ้านเนี้ย มาสร้างบ้านให้พี่คาเล็บอยู่กันค่ะ อยากจะเติมหอคอยลงไปบริเวณด้านนี้อีกหนึ่งอันน่ะ แล้วก็เอาหลังคาตัวเดิมเลยนะคะ เอามาประกบไว้แบบนี้ filter pack แวมไพร์เลยนะ ภาคเสริมเนี้ยเขาก็จะมีหินสวยๆด้วยนะที่อยู่ด้านนอก เอาเป็นสีแดงเลยดีไหมเพราะว่าชุดพี่คาเล็บเขาก็สีแดง ประตูดำๆแดงๆจากภาคเสริมแวมไพร์อู้เขามีหน้าต่างสีดำแดงแบบนี้ด้วยค่ะ เอามาแปะไว้เลย ติดหน้าต่างไปรอบๆ shelf นะคะ แล้วก็เล่นลูกเล่นของอิฐด้านนอกอาคารเนี่ยด้วยสีดำแล้วก็สีอมแดงๆ เติม frieze ไปตามขอบของอาคารต่างๆนะคะ แล้วก็จะมาดูโซนตกแต่งหัวหลังคา ภาคเสริมแวมไพร์เนี่ยเขาก็จะมีอะไรที่น่ารักน่ารักแบบนี้ด้วยนะ เอามาติดด้านหน้าด้านหลัง ติดแบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะคะคุณผู้ชมบ้านมาประหลาดขนาดนี้แล้ว นี่จุ๊บเหม่งบนหลังคาที่มันสูงๆแบบนี้ก็เอามาติดไว้ให้ shelf เรามันดูมีอะไรมากยิ่งขึ้นเถาวัลย์สีแดงๆต่างๆ เอามาเลื้อยไว้ตามหอคอย ด้านหน้าบ้านนะคะ เราจะเอาตัวน้ำตกที่ติดผนังเนี่ยเอามาติดไว้เป็นลูกเล่น เทียนแปะผนังด้านหน้าบ้าน ปูพื้นให้ต่อเนื่องเข้ามา เติมต้นไม้แห้งเหือดไว้ด้านหลังบ้านตรงนี้ ต้นไม้สูงๆ เราจะเอามาไว้ด้านข้างๆบ้านนะคะ พื้นด้านในบ้านเราจะใช้เป็นพื้นสีดำตัวนี้ของแวมไพร์วอลเปเปอร์ห้องรับแขกสีดำๆวอลเปเปอร์ห้องนอนสีแดงๆ เตียงนอนพี่คาเล็บจะใช้สีดำทองตัวนี้ อุ้ยภาคเสริมแวมไพร์เขามีหลุมอะไรพวกนี้ด้วยค่ะ ชอบอะเอามาเรียงไว้ด้านหลังบ้านได้ปะในหลืบในรูเนี่ยเราก็จะเอาตุ๊กตากากอยนะคะ มายัดเข้าไปแบบนี้เลย ด้านในตรงนี้ก็จะมีกระจก แล้วก็มีตู้เสื้อผ้าอยู่ฝั่งด้านนี้โคมไฟแดงๆสักอันหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งเราจะเอาแค่สมุดอันเนี้ยเอามาวางไว้นะคะ เป็นสมุดชีวประวัติของพี่คาเล็บเขานี่ แล้วก็มีโซฟาสองตัวเผื่อหมีมีจะแวะมานั่งคุยกับสามีพรมสีแดงๆสักอันหนึ่งไว้ตรงนี้ มีรูปภาพอยู่ในหลืบในรูผ้าม่านสีดำลงไปในห้องนอน เติมเทียนแปะผนังไปข้างๆ ตกแต่งบ้านให้พี่คาเล็บเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนใหญ่เราจะใช้จากภาคเสริมแวมไพร์ทั้งนั้นเลยค่ะโซนรับแขกเนี่ยก็จะแน่นขนาดนิดนึงนะเพราะว่าบ้านเล็กแล้วก็พี่คาเล็บเขาอาจจะกินพลาสมาแทนอาหารค่ะ เราก็เลยไม่ได้ใส่ห้องครัวไปแต่จะใส่เป็นเตาเผาห้องรับแขกแล้วก็มี pipe organ ส่วนห้องน้ำเนี่ยใช้ทุกสิ่งทุกอย่างจากภาคแวมไพร์เลยนะทุกคนสวยมากสีแดงๆดำๆห้องน้ำใช้ได้ปกติเลยนะคะโอ้โหเสียววืบนึกว่าจะใช้ไม่ได้เล็กแค่นี้ episode นี้ยังไม่จบลงง่ายๆนะคะเพราะว่าหมีมีอยากจะได้ เอ็น พี ซี พิเศษอีกสองตัวนั่นก็คือ Giddy แล้วก็ Temperance เดี๋ยวก่อนนะเราไปกดอะไรอะ Ghastly Ritual เปลี่ยนตัวเองให้เป็นกุ๊กกูค่ะ มีเวลาจำกัดด้วยนะคะ เป็นเวลาสี่ชั่วโมงด้วยกันที่จะได้เป็นกุ๊กกูอ๋องั้นเราเป็นกุ๊กกูแล้วขอ Invoke the Dead ต่อรัวๆเลยได้ไหมคะ โต๊ะทำพิธีของเราถูกรบกวน ถูกรบกวนจากอะไรไม่รู้ แต่ว่าลิลิตมาบ้านเรา ลิลิตมาทำไมจ๊ะ สวัสดีลิลิตมาหาพี่น้องของเธอเหรอ แล้วทำไมหน้าตาเธอยังเป็นอย่างนี้อยู่เลยอะฉันหล่นนะ ว้ายกิดดี้ the Ghost ปรากฏตัวขึ้นมาแล้วค่ะ เร็วมากทุกอย่างเร็วไปหมดใน episode นี้ สวัสดีฉันชื่อกิดดี้ เหมือนว่าเธอจะต้องการให้ฉันช่วยนะเกี่ยวกับบ้านผีสิง และฉันเป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยล่ะ ไม่ต้องเป็นห่วงไปนะ ฉันเป็นจิตวิญญาณที่ดี เออสวัสดีนะกิดดี้ ไหนอะกิดดี้อยู่ไหนคนนี้หรือเปล่า อย่าเพิ่งวิ่งกันไดบะสู่อ่าคนนี้ไงกิดดี้ เรามาทำความรู้จักกันไว้เลย สวัสดีจ้ากิดดี้ยินดีที่ได้รู้จักนะ อยู่ล็อตฉันไปนานๆได้ไหมอะไม่มีกระปวดฉี่เหรอ แป๊บนึงนะ พลัมใบหมดอายุอีกแล้วเหรอคะเนี่ย drain ไปแล้ว ไม่เป็นไรค่ะ เรามีตุนไว้เพียบใส่ใหม่ได้เลยจ้ะกิดดี้มาแล้วแล้วเทมเพอเรนซ์จะมาเมื่อไหร่คะ เดี๋ยวนะ <laughs> ไม่มี ไปอีกแล้วเหรอ ไปทุก episode เลยเหรอ จริงเหรอ bye bye นะ ขอให้โชคดีบนโลก ยู เอฟ โอ งั้นเราจะฝากความหวังไว้กับพี่คาเล็บก็แล้วกันนะคะ พี่คาเล็บมาติดต่อจิตวิญญาณหน่อยทำให้บ้านนี้มันดูเฮียนขึ้นอีกนิดนึงได้ไหม นั่นแหละพี่คาเล็บฝึกไว้นะ ตัวแต่ตัวทายตัวเดี๋ยวนะ ตัวแทนตัวตายของมีมีเออพูดให้ถูกด้วยการลิ้นพันกันไปหมด อ้าวมีมีกลับบ้านแล้วเหรอจ๊ะ <laughs> ไปทุก episode เลยนะเราอ่ะ คนในบ้านเราเขามารวมตัวกรีดกันทำไมคะเนี่ย อ๋อ สงสัยเขา paranoid ส่วนคุณหมีมีไปนั่งคุยกับต้นไม้แล้ว ทีนี้เราอยากจะลอง group seance แล้วกันเนอะลองทำพิธีแบบรวม Invoke the Dead แบบทุกคนมาช่วยกัน Invoke ก็ได้ พี่คาเลปากา ดาเลวเซอร์โวเอาได้สามคนเพราะว่ามีสี่เก้าอี้เนอะว้ายมีหินงอกหินย้อยเกิดขึ้นที่บ้านเราด้วยค่ะ กิ่งก้านของความผีสิงกุกูทั้งหลายให้หมีมีเขามาเอาออกเลยนะ คนในบ้านเราเนี่ยเขาจะได้ไม่กลัวเออเตะอย่างงี้เลยจ้าแม่ โอ้กิดดี้จากพวกเราไปแล้ว หรือว่ากิดดี้เขาจะโผล่มาแค่ตอนกลางคืนคะเนี่ย และเทมเพลนส์เนี่ยเมื่อไหร่จะโผล่มา งั้นตอนนี้ว่างๆวือๆนะคะ รอเขาออกมาเราจะให้คุณดาเรลชามเขาลาออกจากงานเลย นั่นแหละลาออกมาเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้อง summon Night Raid ด้วย เพราะว่าเราอยากจะทำนะคะ การที่จะ summon Night Raid ได้เนี่ยเขาจะมากับภาคเสริม Realm of Magic นะ นักเวทจะต้องติด curse ค่ะ ซึ่งการติด curse ได้ก็คือการใช้คาถาจนตัวแตก แปลว่าดาเรลชามมา copy paste แบบรัวๆ อย่าหยุดเขาเริ่มมีอาการหน้ามืดมึนงง และลูกแก้วของเขากลายเป็นสีแดงแล้วค่ะ แต่เราก็จะให้เขาเสกคาถาต่อไป และไอคนที่แย่งซีนเก่งที่สุดเลยมันก็คือซิมปกติของบ้านเราเนี่ยแหละ ดาเรลในเสกคาถาต่อได้ปะเฮอร์บิโอคืออะไรอ่ะในลองเสกดูซิ มันจะเกิดอะไรขึ้นบนพื้นดินแห่งนี้เฮอร์บิโอโอ้ potato plant magnificent เฮ้ยสุ่มสุ่มเดี๋ยวจะพูดพูดไม่ทันแล้ว สุ่มต้นไม้ได้ แล้วก็ตัวแตกดูซิว่าจะติด curse อะไรไหม เป็นอะไรไหมดาเรลหรือว่ามันติด curse ได้อันเดียวนะ และดาเรลเขาจะมีน้ำยาล้างคำสาปไหม นี่ไงเขามี Potion of Curse Cleansing อยู่นะคะ ให้ดาเรลเขากินเลย แล้วก็เห็นหางตาแวบๆเนี่ย servo พังอีกแล้ว พังเก่งมากไม่มีมาซ่อมคำสาปอันแรกหายไปแล้วทีเนี้ยเราอยากจะดูว่าถ้า Brew Potion ที่มันเป็น Curse Cleansing อ่ะจะต้องใช้ Mandrake Citrine แล้วก็ Apple เราไม่มั่นใจว่าพวกคาถาที่เราร่ายเนี่ยมันจะมีทำให้คำสาปที่ติดตัวของเราหายไปหรือเปล่าเดี๋ยวต้องมาดูกันนะคะโอ้อยู่ใน Untamed Magic ค่ะ เป็นคาถาที่ชื่อว่า Decursify เขามีติดตัวอยู่แล้วนะ งั้นเราหายห่วงได้เลย เออระหว่างนี้คุณดาเรลมา Experiment ดีไหมคะ เหมือนว่า Experiment เนี่ยลูกแก้วจะแทบไม่ขึ้นเลยเนาะ งั้นเราอาจจะต้องให้เขาใช้คาถาอาคม ดาเรลชาม got a curse of scramble spells ก็คือ curse อันเดิม แต่ทำไมที่ตัวเขาไม่มีอะไรติดตัวคะเนี่ย หรือว่าเราควรจะไป manage world สักรอบไหมรีสักรอบช่วงนี้เกม bug หนักมากอ่ะมาแล้วค่ะ โอเค รีแล้วนะคะคาถาติดตัวมาเรียบร้อยแล้ว เราจะ decursify เอ่อคำสาปอันนี้ออกไปจากตัวของเราก่อนเลยนะ นี่มีให้เลือกด้วยนะ โอ้โห เป็นนักเวทนี่คือแบบโกงจัดๆ แต่ที่ตัวเขาเนี่ยมี magical overload อยู่นะคุณผู้ชม ซึ่งถ้าติดสถานะเนี้ยหมีมีไม่มั่นใจเลยว่าแกจะตุยเย่หรือเปล่า แต่หมีมีเขามีแร่ที่ชื่อว่า hematite นะคะ ซึ่งตัวเนี้ยเรายังไม่ค่อยได้ทดสอบเท่าไหร่ ซึ่งคุณสมบัติของ hematite เนี่ยง่ายๆเลยค่ะ Sim cannot die เราจะมาลอง test กันว่าดาเรลเขาจะตุยเย่หรือเปล่า <laughs> test กันแบบนี้เลยจ้ะ craft เสร็จเรียบร้อยเป็นสร้อยคอ plumbob สีดำเอาขึ้นแท่นชาร์จได้เลย โอ้ จะว่าไปแป๊บเดียวเท่านั้นไอ้ curse ลูกแก้วเนี่ยเขาก็หายไปแล้วนะ งั้นดาเรลนายมาลุยต่อได้ไหม คือถ้าได้ Night Raid ด้วยอ่ะมันจะเป็นอะไรที่ดีมากกับ episode นี้ อันนี้พูดจากใจเลย แต่ก่อนที่จะไปลุยกับดาเรลต่อนะคะ เราจะเอา plumbob necklace อันเนี้ยมาใส่กระเป๋าดาเรลไว้ แล้วก็ให้เขาใส่ซะกันเขาลูกแก้วแตกตุยค่ะ ซึ่งไม่รู้ว่ากันได้หรือเปล่านะ และเราก็มาลุยกับดาเรลชามในการเสกคาถากันต่อเลย รอบนี้พี่แกเสกจนลูกแก้วจะสีแดงเต็มหลอดแล้วอะยังไม่ติด curse ใดๆเลยค่ะ แต่ตัวของเขาเริ่มมีความเปรี้ยๆแล้วนะ ฟิตเปรี้ยไหม แต่ไฟฟ้าเปรี้ยๆอะใช่และแล้วลูกแก้วแตกจนได้ค่ะแล้วทำไมคุณพี่เขาไม่ติด curse ไม่ติดอะไรเลยอะไฟก็ช็อตแล้วนะไม่รู้จะกี่รอบต่อกี่รอบแต่แกก็ไม่ได้ curse อะไรขึ้นมาสักทีมาลุ้นกันว่าตัวแตกในรอบนี้แกจะติดคำสาปอะไรไหมเราอยากได้คำสาปจริงๆนะไม่ติดคำสาปใดๆเลยแล้วก็ไม่ตุยด้วยจ้ะทุกคนในที่สุดรอบนี้ก็ติดคำสาปแล้วค่ะ Curse of Night Raid คำสาปนี้คือสิ่งที่เราต้องการจะมีจิตวิญญาณเนี่ยคอยตามหลอกหลอนนักเวทตนนี้นะคะแต่จิตวิญญาณนั้นอยู่ที่ไหนขอให้โชคดีกับการนอนล่ะอุ๊ยในที่สุดก็ได้คืออยากจะให้รู้ว่าพยายามมากเลยนะเก็บทุกความพยายามไว้ให้ทุกคนดูเป็นอาหารต่างหน้าตรงพื้นนี้เลยค่ะตัดภาพมาดูทางคุณหมีบ้างนะคะเราจะให้หมีมีเนี่ย invoke the dead วนไปแล้วก็ให้ของขวัญภูตผีจิตวิญญาณทั้งหลายซึ่งถูกใจบ้างได้ของดูต่างหน้าเป็นคัพเค้กหน้าตาแปลกๆก็เอามากินให้หมดเลยนะคะของขวัญจากกูกูกิดดี้เขาโผล่มาทุกคืนเลยค่ะเวลาประมาณ สองสาม ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยก็จะเห็นเขาอยู่ในล็อตเราเนาะแต่สิ่งที่เรารอคอยก็คือ Temperance แล้วก็ Night Raid ซึ่งยังไม่มีใครปรากฏตัวหรือว่าปรากฏตัวแล้วหมี่มีมองไม่เห็นอันนี้ไม่อาจทราบได้คือในขณะที่ทุกคนเขากลัวกันตายแหกเนี่ยมันก็จะมีอยู่คนหนึ่งที่รู้สึกสนุกสนานตลอดเวลาสุดยอดปะเดี๋ยวนะเจลีนบอกว่าเพิ่งโดนกัดทำไมมันเจ็บจังใครกัดเจลีนมีรอยกัดที่คอจริงๆ <laughs> ไปโดนมาตอนไหนคือหมุนกล้องไม่ทันแล้วอะซิมเยอะแยะไปหมดอะเราต้องคอยดู Temperance กับ Night Raid อีกอะอันนี้มีคนไม่ยอมกลับบ้านค่ะทุกคนลุงแฟลตมายืนอะไรอยู่ตรงนี้ตั้งนานนมจนไฟไหม้ <laughs> ตายเลยเหรอกริมเจอกันอีกแล้วนะอยู่ดีๆก็มี เอ็น พี ซี พิเศษมาเรื่อยๆแต่ตัวที่ต้องการไม่ออกนะคะว้ายทุกคนคะนอกจากกริมยังมี Night Raid ด้วยค่ะ Night Raid ออกมาแล้วทำไมมีมีคุยกับ Night Raid ไม่ได้อะเพราะอะไรอะแล้วดาเรลคุยได้ปะเฮ้ยทำไมดาเรลก็คุยกับ Night Raid ไม่ได้อะเราอยากจะยื้อให้เขาอยู่บนล็อตเราจนกว่ากิดดี้จะออกมาคืนนี้แต่ถ้าตามกฎกติกาเนี่ยเขาบอกมี เอ็น พี ซี พิเศษสองตัวอยู่ในเวลาเดียวกันเขาไม่ได้กำจัดกำหนดว่าตัวไหนจะต้องอยู่ถ้าอย่างเงี้ยกริมริปเปอร์อยู่กับ Night Raid อะมีมีก็จะติ๊กนะแต่ก็อยากให้ Night Raid อยู่ถึงคืนนี้ด้วยไม่รู้จะทำได้หรือเปล่าเออขอบคุณลุงแบลดมากเลยนะคะที่ช่วยเรียกกริมออกมาพร้อมกับ Night Raid ตัดภาพมาก็คือหมีมีเศร้ามากค่ะเพราะว่าเราอ่ะเคยจีบลุงแบลดไว้เดี๋ยว <laughs> พี่คาเล็บ no no พูดไม่ทันแล้วอะทุกคนคือกำลังจะบอกว่าหมีมีเศร้ามากแต่พี่คาเล็บก็มาดูดเลือดคุณหมีไปเรียบร้อยแล้วและในกระจกตอนนี้ก็ไม่มีเงาพี่คาเล็บด้วยจ้ะหิวมากเหรอจ๊ะพี่เขาปกติกินพลาสมาไม่ใช่เหรอคะทำไมเขามาเฉาะคอเรากินแล้วล่ะคะทุกคนอ๋อหรือว่าเราไม่มีพลาสมาให้พี่เขาเอ้าแล้วเดี๋ยวนะอันนี้มัน drain ไปแล้วในการนำซิมเข้าครัวเรือนนี่มีความเสี่ยงมากเลยนะคะใครเล่น challenge นี้โปรดระวังไว้นะคะเธออยู่ที่นี่แล้วทันใดนั้นหมีมีก็รู้สึกได้ถึงความชั่วร้ายถึงแม้จะมีจิตวิญญาณมากมายเคยมาที่นี่แล้วแต่อันนี้มันแตกต่างไปกว่าอันอื่นมันถึงเวลาที่เราจะต้องตื่นตระหนกแล้วหรือไม่โอเคโอเคเลย Temperance แน่นอนทุกคนอยู่ไหนคะ Temperance รอนานมาก Temperance กับกิดดี้ออกมาจะดีใจมาก เขาอยู่ไหนกันคะเนี่ย กิดดี้ออกมาแล้วค่ะทุกคน แล้วก็มีกุ๊กกูมากมายค่อยๆลอยออกมา และจิตวิญญาณชั่วร้ายโผล่มาที่นี่แล้วค่ะ แปลว่าตอนนี้ Temperance กับกิดดี้อยู่ในล็อตของเราในเวลาเดียวกัน โอ้ยดีใจมากเลยปรบมือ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 ดังๆให้กับตัวเองจริงๆ รอมานานมากยินดีที่ได้รู้จักนะคะ คุณ Temperance เอ้าแล้วแล้วหมี่มีทำไมญาติดีกับเขาง่ายจังอะว้ายทุกคนไนเลดก็มาร่วมวงด้วยโอ้ยโคตรดีใจเลยอะดีใจมากมันจะได้ไม่ซ้ำกับที่เราเคยเปิดมาแล้ว เราก็ก็ทำได้อะขอบคุณ เอ็น พี ซี ทุกตัวในเกมนะคะแป๊บนึงนะ Temperance ทำไมแกกลัวพี่วะเก็บ เอ็น พี ซี พิเศษทุกตัวครบแล้วค่ะ ถึง episode นี้จะมาช้าแต่ก็มานะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะสำหรับการรอคอย ขอบคุณคอมเมนต์ดีๆจากทุกท่านด้วย แล้วมาเจอกันใน อี พี หน้าบ๊ายบาย